เพิ่งเห็นนะเนี่ย อันนี้คืออะไรนะ โรฮิงกะ โรฮิงไก่ แล้วดูเครื่องเคียงเขาก็คือประมาณนี้ค่ะ
ครับพี่โซ
สวัสดีครับ
พี่โซวันนี้ไปไหนมาครับ
ไปเจดีย์สุเหร่นะครับ แล้วก็พระตาหวาน
พระตาหวาน พระสมาธิ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ด้วย โอเคครับ ครับ ครับ
ไป ขึ้นรถไป
ก็
วันนี้ก่อน ก่อนกลับไทย ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะเดินไป เอ่อ เจดีย์สุเหร่ สุเหร่พาโกด้า ถึงแล้วก็ถอดรองเท้าก่อนเลย เก็บนะคะ โอ้โช่วย ละหมื่น
ค่าเข้า
ไม่แพงอ่ะ
จากสามวันที่แล้วคนละห้าพัน
เหรอ อันนี้คือคนละหมื่นนะคะ ดอกไม้นี่เท่าไหร่ มีอันนี้ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ร่มเหรอ ฉัตร เท่าไหร่อ่ะป๊อป
สองพันจ๊ะ
สองพันจ้าเหรอ กี่บาทไทย
ประมาณยี่สิบบาท
โอเค เท่ากับเมืองไทยอะเนาะ เหมือนกันกับที่ชเวดากองก็คือมีประตูสี่ทิศ ไหว้พระที่นี่แล้วก็เอาดอกไม้ไป ไปไว้ที่
พระ
พระประจำวันเกิด
ปัจจุบันอเทค
อ่ะ ทั้งหมด
ทั้งหมดพระสี่องค์เลยครับ
อือฮึ
อเทคอนาคตปัจจุบันอเทคสององค์เลยครับ แล้วก็อนาปัจจุบันองค์หนึ่งแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็
เดี๋ยวเราต้อง วนซ้ายค่ะจันเจ้า
ไปไหว้ที่บรรยายก่อนนะข้างในเป็นที่บรรยาย
เทพทันใจเหรอ โอเค อันนี้ เทพทันใจ องค์นี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่องค์ข้างใน เอาไว้ วันจันทร์มีไหม วันดี พระจันทร์เต็มดวง
อ่า
ใช่ใช่
พระจันทร์พระจันทร์เต็มดวงอันนี้คือเขามาบริจาคใช่ไหม
ที่มียี่ห้อเขาแล้วก็
เนี่ย เห็นปะเออ
พ่อเหรอ
ใช่ อ๋อ เห็นว่าเห็นรอยที่เขาวาดวาดนี่ปะ
ใช่ใช่ ยี่ห้อ
อันนี้ก็ประตูอีกทิศหนึ่ง
อันนี้ตลาดที่สอง
ศาลาที่สองแป๊บนึงนะคะ สวยอะ อะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ไปวางที่วันพุธ วิดีโออ๋อ ที่สามทางทางเข้าอีกทาง คือศาลาที่สี่ เดี๋ยวเราจะวน กลับไปที่เดิมแล้ว เดี๋ยวเราไปไหนต่อนะ
เอาเดินไปดูอิสระภาพ
อ่า เดินไปเดินไปใช่ปะ
อิสระภาพใกล้ๆกันเลยครับ
เขาเรียกอะไรนะ
อิสระภาพครับอนุสาวรีย์ชัย
อ๋อ อนุสาวรีย์ชัย ที่พม่าก็มีอนุสาวรีย์ชัยด้วยเหรอ ใครเป็นคนสร้าง
ก็ถ่ายรูป City Hall ด้วย
ถ่ายรูป City Hall ก็คือแถวๆนู้น เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นโอเค
อันนี้คือ
โบสถ์คริสต์ใช่ไหม อันนี้ของพุทธ อันนี้ของพุทธ แล้วอันนี้ก็ของ ของ อิสลาม อยู่สาม สามที่เลย สามโบสถ์เลย อันนี้คือธนาคาร สร้าง
ใช่ครับ
ใช่ไหม ก็เลยเป็นรูปอาคารแบบประมาณนี้อนุสาวรีย์ชัยพ่อขององซานซูจี
อันนี้อนุสาว
เอ่อ อันนั้นคืออะไรอ่ะ โซ สีแดงๆอ่ะ
สาม
ศาลเหรอ อันเนี้ยสุเหร่คืออารมณ์เหมือนวงเวียนเลยอ่ะ ใช่ป่ะ อ่ะฮะ แล้วแล้วมีซีรีส์ยังไง
อะไร
Story
อ๋อ sorry เกษา ใช่ไหม มีนี่เลยครับข้างในมีเกษาด้วย
ข้างในก็มีเกศา สรุปทุกที่คือมีเกศาพระพุทธเจ้า
ใช่ใช่
แบ่งมาไงแบ่งไปที่ต่าง
อืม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  กับพงศาวดี เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ ไปพระธาตุตาหวานเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กิฟโซบอกเปลี่ยน
เอาเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปก็โบ๊ทแล้วก็ ห้องประชุมของพ่อออกสักที
พ่อหอประชุมของพ่อองซานซูจี
แล้วก็พาตาวาน
แล้วก็พระตาหวาน
พานังสมาธิ
โอเค ถ่ายแล้ว เรียบร้อย
แล้วไป
เรียบร้อย next station
ห้องครัว
โอเค let's go next station นี่คือที่เรา ผ่านที่ไหนวะ นี่คือที่ไหนวะ
ชเวดากอง
ชเวดากองตอนเบาๆ
ด้านซ้ายชเวดากองอยู่ด้านซ้าย รองเท้าก็ใส่ไม่ได้เลย
เรามาพระนอนตาหวาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพระนอนมันเป็นยังไง อันนี้ดอกไม้ ดอกเท่าไหร่อ่ะ
คนละสี่พันครับ
สี่พันจาร์ดก็คือยี่สิบ
ไปชนะ
ชนะ
อันนี้คือใบชัยชนะเหรอ
ชนะกินได้กินได้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะก็คือแพ้ถูกปะ
<laughs>
เก็บหักมาเก็บไว้
กินได้
อันนี้คือ
เครื่องอัฐบริขาร ก็เหมือนของใช้ของพระแบบบ้านเรา
แก้วตาคือ สวยอ่ะ อ๋อ มีเลนแก้วตาด้วยอ่ะ อือฮึ เจอที่ไหน อ๋อ
แล้วก็ลักษณะท่านจะไม่
ก่อนบูรณะ
ใช่แล้วลักษณะจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้เขามองว่าองค์เดิมไม่สวย
อืม
เขาก็เลยสร้างใหม่
อืม
เป็นปัจจุบัน
อ๋อ
ดู
อันนี้คือ เดี๋ยวนะ อันนี้คือปัจจุบัน ก็จะสวยงามอยู่นะ อันนี้คือภาพตอนเมื่อก่อนบูรณะ คือภาพในอดีต อ๋อ
ลักษณะการนอนของท่านจะเปลี่ยนแปลง
อ่า ลักษณะการนอน สังเกตว่าลักษณะการนอนก็ อันนี้คือองค์คอก็จะตั้งๆหน่อย ลักษณะการนอน มือ มือลักษณะมือก็คือเหมือนปัจจุบัน เพียงแต่ว่าหน้าตา ลักษณะการ
แขนจะวางลักษณะ
วาง
ไม่ได้ไม่ได้ที่เหมือนปัจจุบัน
แขนจะอยู่ อันนี้คือช่วงแขน ถูกไหม อ่ะ แล้วก็จะดูดุๆหน่อย คือตาก็ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าท่านอนเปลี่ยนไป
คือท่านเรียกว่าท่อนบนมีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย
คนสร้าง
คนสร้างเขาทำไม่สวยเขาเขาเป็นคนรวยครับ
อ่า
คนที่สร้างกับคนสร้างที่พนังสมาธิเขาเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อ่า พระนั่งสมาธิอยู่ที่ไหน
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวจะไป
พระทัจีเราค่อยไปพระ
เดี๋ยวเรา
ไปไป
ธาตุเลย
ไปใช่ปะ
ท่าจีน
อ่า
เขาไปเขาเป็นเพื่อนกันเขาสร้างพระองค์ใหญ่แบบนี้
ใช่เขาสร้างเลยครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ยืน
อืม
ไม่สวยก็
สร้างใหม่
สร้างใหม่เลยครับ
ให้เป็นแบบปัจจุบัน
ใช่ แล้วก็มีทาสีด้วย แล้วก็ตามเป็นแก้วตา คนจีน
อืม
คนจีนคนจีนมาถวาย
ถวายบริจาคเลยครับ
อืม โอเค
ขึ้นไปถ่ายรูป
ให้ดูว่าเล็บก็ ก็เป็นเล็บสีชมพูด้วยนะ ของพระนอนตาหวานอะ คนพม่าเวลาเขาขอพรเขาก็จะสวดมนต์แบบ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เป็นรูปอันนี้
วันจันทร์
อ่าฮะ
วันอังคาร
อ่า
วันพุธ
อ่า
แล้วก็วันเสาร์
วันพุธแล้วทำไมต้องเป็นวันเสาร์
วันพฤหัสอยู่โน้นอ่ะ วันพฤหัส
อ้าวเหรออันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์แล้วก็วันพฤหัส
อ่า
ราหู
อ่าราหู
วันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์
ค่ะ วันศุกร์
วันเสาร์อยู่ตรงกลาง
เหรอ
เพราะว่าวันเสาร์เป็นพญานาคดีที่สุด คนที่เกิดวันเสาร์ทำอะไรก็ชนะดีที่สุด
อ๋อ
ก็เลยอยู่ตรงกลาง
จะให้ดูว่า มีขนตาด้วย ดูดิ มีขนตาด้วย ดูด้านข้างมันอาจจะมองไม่เห็น เอ้ย ดูด้านหน้ามันอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ดูด้านข้างมีขนตา
อ๋ออันนี้ก็
อันนี้คืออะไร
มี สองแบบนี้พุทธโฮถูกไหมครับ ตอนนี้ก็ทำไปทอนทาทาสี
อืม อืม
เขาอยากทาสีถ้าทาสีก็บริจาคสองแสนจะได้
อ๋อ ก็คือเขาจะทาสีแบบนี้
แต่ทาสี
เหมือนป้ายว่าบริจาคได้
ก็บูรณะ
สามพันไปเร็วจะได้
อันนี้ อันนี้สองพัน
อันนี้สามพัน
สามพันเท่ากัน
ตัวเล็ก ตัวเล็กสองพัน
พี่ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหมลองกันเข้ากัน
รวมกัน
โอเค
ไป
ถ่ายรูป
น้ำเรางงว่า ทำไมเขาต้องล็อก
เขา ไม่แน่ใจเขาจริงๆเขาให้เฉพาะพวกเราเข้า
เออ
คนพม่ามาเข้าพม่าก็จะเข้า
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
วิบอีกแล้ว
Special
อืม พอพวกเราเข้าเสร็จแล้วเขาก็ล็อกเว้ย เราก็งงเหมือนกันว่าเพราะอะไร อันนี้ไม่เสียค่าเข้า
ลูกหมายีใช่ไหม
ข้างหลังเป็นไม้
อันนี้เป็นวันเกิดอายุสิบสองขวบ
โอ้ไม้สวยมาก
สิบสองขวบ
ใครเขามาทำบุญวันเกิดเหรอ
อืมทางทางมงก็เลยลูกหมาเยอะๆ
อ๋อเลี้ยงข้าว
ใช่ พระพุทธเจ้าลงมาจาก สวรรค์ดาวดึงส์
อือฮึ
แล้วก็ออกพรรษาก็กลับ แล้วก็พญานาคสององค์เขาอยาก
อ๋อ อืม
บวช
อืม
พญานาคเป็นบวชไม่ได้
อือฮึ
เขาอยากเป็นคนขออนุญาต
อืม
ขออนุญาต
ก็เลยเป็นเรื่องเล่าประมาณนี้ ผนังคือไม้สักแกะสลักสวยมากอะ อันนี้ อันนี้เสาข้างหลัง ก็เหมือนครอบด้วยไม้สัก ข้างหลังของพระเมื่อกี้ สวย สวยมาก ใหญ่มาก แล้ววัดนี้ไม่เก็บค่าเข้าด้วยนะ อันนี้คือ
พระเจ้า
อ๋อ
สีแดง อ่าแล้วก็องค์ทางขวาตรงนู้นอ่ะข้างในอ่ะ
อ๋อ ข้างล่าง
อาบีอาบี การเขาก็
นี่หรอ อุ๊ย จริงอ่ะ คือถ้าเกิดว่าพอเรามาอยู่ทางเนี้ย พระตรงเนี้ยก็จะหันหน้ามาทางนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่ตรงกลาง พระก็จะอยู่ตรงกลาง พระอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าเกิดว่า เรามาทางซ้าย ถ้าเรามาทางซ้าย พระก็จะหันหน้ามาทางซ้ายตาม พระที่อยู่ขวามือเรา ถ้าเรามาทาง ถ้ามาเรามาทาง เรามาทางนี้ เขาก็จะหันหน้าตามเรา ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าเรามาทาง ทางซ้าย เขาก็จะหันมาทางซ้าย นี่สังเกต ความแปลก ตรงไหน ตรงนี้ เห็นปะ เรามากินข้าวเที่ยงกัน วันที่สี่ ทำไมปูมตัวใหญ่
ปลาแบบนี้เลยครับ
อ๋อ นี่คือ
ใช่ปลาทะเล
เขาเก็บไว้อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็ กุ้งเลยครับ
ของร้านอาหารนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเปิดให้ดูใช่ปะ
ใช่
ว่าเขาเก็บอย่างนี้ใช่ปะ ขอดู อ๋อ
กุ้งกุ้ง อยากว่า
cannot open อ๋อ น้องพา น้องพามาดูว่า เขาเก็บอาหารกันแบบนี้ อันนี้ เขียน
ที่นี่ก็ใจครับมีชาใจ มีชามีชา อืมนี่
แต่นานไม่ได้กินร้านนี้
เมนูแรกเลย
ปูนิ่มชุบแป้งทอดครับ ลองเลยนะ
อืม
ขออนุญาตนะครับ
เราขอด้วยตัวหนึ่ง
เอาแบบเรียวๆเลยนะ
เรา ใช่ เราขอ ช อุ๊ย
อร่อยนะ ไม่ต้องจิ้มก็ได้
ก็เหมือน ก็เหมือนบ้านเราใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือยำลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา
ชิ้นปลา
ชิ้นปลายำลูกชิ้นปลา เป็นรสชาติยำแบบบ้านเราเลย อร่อยใช้ได้ครับ
เหมือนกัน ก็กินได้ไง อันนี้แกงเลียง
แกงเลียงแต่มีวุ้นเส้นนะ
เดี๋ยวลองดู
ลักษณะเหมือนแกงเลียงแต่ไม่รู้ใช่เปล่าอะแต่มีวุ้นเส้น
ใช่ ต้องลองชิมรสชาติด้วยเป็นไง
เดี๋ยวเราลองน้ำแล้วกันลองน้ำก่อนนะ วุ่นวายนิดนะครับ
ไอ้คนกินก็จะกิน
<laughs>
เอาไปเลย
อืม รสชาติมันคือแกงเลียงเลย
รสชาติแกงเลียงนะโอเค
ใช่
ผ่าน ผ่านไปได้
อันนี้ครับ
เมนูต่อไป
ยำหัวปลี
ยำหัวปลี รสชาติเป็นไงเนาะ
ยำหัวปลี เหมือนเขาเอาไปลวกก่อนนะครับ ไม่ได้หัวปลีดิบนะ อร่อย
อร่อยอีกแล้ว อร่อยอีกแล้ว อันนี้คือ
เหมือนจะปลาหมึกทอดกระเทียม
เหมือน ปลาหมึกทอดกระเทียม
คือปลาหมึกทอดกระเทียมเลย ใช้ได้ครับ
ข้าวเหลือข้าวผัดที่อยู่ในจานซึ่งตักก่อนแล้ว
เป็นข้าวผัดที่แบบว่าเครื่อง แน่นมากครับ
อาราคาสมาก ขอดูมีอะไรบ้าง
ดูปูครับ ปู
เป็นปู
กุ้ง
กุ้งเป็น
หอย หมึก ปลามาหมด รสชาติ
มีปลาด้วยนะ
รสชาติ รสชาติคือข้าวผัดแบบบ้านเราเลย
โอเค
ถูกปากครับ
น่าจะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปไอ้นี่อีกทีหนึ่งราคา
ใช่ครับ
ว่าเท่าไหร่
กินก่อนเลยครับ
กินก่อน อันนี้เมนูอะไรนะ
หมึกต้มน้ำดำเหมือนคล้ายๆหมึกต้มน้ำดำบ้านเราอะครับ
อืม
เดี๋ยวชิมว่ามันจะเหมือนไหมเนาะ
เลย ใครเอาข้าวอีกไหม
มันคือปลาหมึกต้มน้ำดำของเมืองไทยเรานั่นแหละ ใช้ได้เลยครับ อร่อย สอง เออก็ฉันบอกแสนสอง
ช็อกดิช็อกดิ
ฉันผิดตรงไหน
แล้วบอกว่าอะไรนะ
แสนสอง
แล้วตังค์ไปสองแสน
สองแสนนิตตี้
ช็อกมากอะสรุป
แสนสรุปแล้วเงินเหลือ
เริ่มยัง สรุปนะครับ วันนี้กินกันเต็มโต๊ะขนาดนี้ แพลนมา
ทั้งหมดคือสิบคนน่ะ
ทั้งหมดสิบคน หมดไปแสนสอง แสนสอง คิดเป็นเงินไทยประมาณ
พันสองพันสาม
พันสาม
พันสาม
มีคนเดียวไม่ช็อก
ถูกมาก ถูกมาก แล้วก็อาหารอร่อยถูกปาก
ถูกมากเฉลี่ยคนเท่าไหร่
เฉลี่ยสิบคนก็คนละร้อยสามสิบกว่าบาท
ร้อยสามสิบบาท
คนละร้อยสามสิบ
ถูกมาก ดูบรรยากาศร้านคิดว่าน่าจะแพงกว่านี้
มื้อนี้ก็
เวอร์มากกว่าร้านเมื่อวานข้าวแกงเมื่อ
จบแค่นี้
ชื่อร้านอะไร
วานนะ
ชื่อร้านอะไร
เมื่อวานข้าวแกง
โกโซโซโซ ชื่อร้านอะไร
น้ำมิลาน
บินหลา
มิลาน
เบนลาน
บินลาน
เบนลาน
เป็นอาหารอารากัน
อาราคัส
อารากัน
อาราลากัส อาหารละ
เป็นของรัฐยะไข่ ถ้าใครมาแนะนำเลยครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเนี่ย เราต้องถาม เอาแย่งลูกค้ากันใหญ่เลย เอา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 
อะไรนะ
โกทีอร่อยนะ
โกโก้ทีอ่ะ
อ๋อ ทักทายก่อนเอาเลย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แค่ดูเฉย
ซอย
สนามบินเราถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว แต่ว่าคนโล่งมาก ไม่ค่อยมีคนมา บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
มาผมครับ
อันนั้นล่ะ อันนั้นของใคร
นะครับ
ห่วงของใคร
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวมาคราวหน้า เดี๋ยวโอเค
Thank you thank you
โอ เค
happy ไหมมีความสุขไหมครับ
ใช่
happy ไหมทุกคน
เช่นกัน เช่นกัน คือเราเช็คอินมาแล้ว แต่ว่าเขาก็ให้มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์อีกรอบหนึ่ง เราก็เลยต้องมาต่อคิว คุณป๊อปกลับแล้วใช่ไหมคะ อยากกลับไหม ร้องไห้น้ำตาเช็ดหัวเข่าไปแล้วหนึ่ง
หวงอ่ะ
อืม บอกให้ซื้อบ้านอยู่ที่นี่เลย
อนาคตอยู่แน่นอน
อืม
I love Myanmar
จ้ะ หิวอ่ะ ต้องจัดแล้วล่ะ I I will miss you. Bye bye. See you again next year at Vietnam.
พี่ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ
กระเป๋าเรามาแล้ว อยู่เป็นอีกแล้ว มีคนอยู่เป็นอีกแล้ว บาย แล้วเจอกัน แล้วเจอกันใหม่